เราอยู่ที่น้ำตก น้ำตกแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับเรียกว่าน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอสุขิรินตรงทางไปบ้านภูเขาทองนะครับผืนป่าฮาลาบาลานะครับ ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับก็อันนี้หลังจากใส่บาตรพระแล้วก็ แวะลงมาข้างทาง มาเดินดูน้ำตกกันนะครับผม
อ่ะมาล้างนี้ก็ได้นะ
ฮะก็กำลังทยอยกันมาครับผม อ่า อันนี้น้องโอ พี่เอกแล้วก็คุณนิดแล้วก็เจ้าน้องเอนะครับ น้ำตกก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ ขณะที่กำลังจะรอข้ามกันนะครับ ต้นไม้ล้มมาขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็หิน ตรงนี้ก็คือ ที่หลังที่พา มานะครับที่เป็นคนพื้นที่ที่นี่นะครับเป็นนักอนุรักษ์ด้วย แล้วก็พี่อุ๋ยครับ ครับ อ่าพี่เอกมาแล้ว น้องโอ๋ค่อยๆมา
อะไรนะ อะไรว่าอะไร เราไปข้างล่าง
ชันไหมพี่ ลงลงไปชันไหม ชันไหมทางหรือต้องลงไปทางนี้หรือว่าลงไปข้างๆได้
ลงไปข้างล่างกันไหม
ลง อ๋อเป็นหน้าผาอยู่ตรงนี้เป็นหน้าผาโอเค ลงมาแค่นี้มั้ง ก็ตรงนี้ก็เป็นหัวน้ำตกนะฮะเป็นผาลงไปจะพยายามเดินให้ถึงตรงนู้นนะครับ แต่เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นะพี่อุ๋ยเดินไปแล้วนะฮะ กำลัง